ครับสวัสดี FC ทุกผู้ทุกคนเด้อครับพี่น้อง สวัสดีทุกๆประเทศนะครับอายองอาเซโยสวัสดีตอนเช้าๆนะครับ พี่น้องมื้อนี้มา ใส่ผักใส่ปุ๋ยผักกาดพี่น้องมื้อนี้นะครับ ใส่ปุ๋ยผักกาดได้แล้วก็สิไปทำการ ตัด ว่ามันตัดพี่น้อง ขุดผักหอมป้อมนะครับมื้อนี้พี่น้องส่งตลาดนะครับ นี่พี่น้องเนาะซักปุ๋ยครับเบิ่งพี่น้อง ซักใส่ปุ๋ย อู้ นะครับ เป็นผู้ซักหูพี่น้อง คุณอนุสลาเป็นผู้ใส่ปุ๋ยครับ คนใส่น้ำก้นพี่น้อง <laughs> นะครับ ได้ก็ขอบคุณ ทุกๆกำลังใจนะครับเด้อเอาเบิ่ง ผลงานเราต่อไปนะครับพี่น้องซักหลุม นะครับ เพิ่นเนาะ เพิ่นบ่กำนี่พี่น้องเพิ่นใส่เพิ่นมีหัวนะครับเพิ่นหัวดีที่คุณอนุสลาเพิ่นตัด กระป๋องน้อยพี่น้อง หยอดเอาหยอดเอาเลยครับ มอลี่ช่วยโยภาษาเกาหลีพี่น้องหัวดีนะครับ ผักกะงามงามพี่น้อง บรรยากาศแบบนี้พี่น้อง ถ้าเดือนพฤศจิกาหรือธันวานี่คันครึมๆจังซี่นี่บ่แม่นฝนสิตกเด้ครับ หิมะสิลงพี่น้องคันอากาศครึมๆจังซี่นี่เดือนธันวานี่พฤศจิกาธันวานี่ก็ คือครึมครึมหยังครึมหิมะสิตกพี่น้องบ่มีฝนเด้ครับ เดือนธันวาได้เบิ่งพี่น้องคันครึมๆแบบนี้หิมะมาเด้ครับยาวอยู่ยาวอยู่คันพี่น้องติดตามนะพี่น้องสิเห็นนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวสิพาเบิ่งหิมะพี่น้องภาษาเกาหลีเขาเรียกนุ่นพี่น้องนุ่น <laughs> มันคือบักนุ่นนะครับนะ เบิ่งผลงานนั้นต่อไปนะครับ นี่แหละพี่น้องงานสวน เอา <laughs> โอ้ เต้น เต้นให้ FC เบิ่งบ่ พี่น้อง คันมื้อใดอากาศดีเพิ่นก็อารมณ์ดีจังซี่ล่ะครับ <laughs> ต้นใหญ่แท้เดะพี่น้องแต่ละหัวนี่ครับ ได้อุ้มพุ่นเดะพี่น้องแต่ละหัวนี่ ผักกาด เขียวใหญ่เนาะครับเกาหลีพี่น้องหัวหนึ่งหัวหนึ่งนี่อุ้มออกครับเดี๋ยวผมสิตัดให้พี่น้องเบิ่งยามมันใหญ่นะครับช่วงหิมะลงพอดีพี่น้องมาตัดนะครับ อู้งามคักพี่น้อง นะครับ ขายกับหัวละ 2,000 พุ่นเดะพี่น้อง 2,000 เกาหลีนะครับเป็นเงินบ้านเฮาก็ดี50กว่าบาทเนาะพี่น้องหัวหนึ่ง งามคักพี่น้อง พี่น้อง ฝั่งนี้เขาซักไปแล้วนะครับเพราะว่าปลูกสองฝั่งนี้พี่น้อง นะครับคุณอนุสรา ใส่ปุ๋ยฝั่งนี้นะครับซักไปแล้วผมก็จะข้ามมาอีกฝั่งนึงพี่น้องตัดปลาบักทั่วผมมาเนี่ยครับ พี่น้อง ไปฝั่งนี้ครับบัดพี่น้อง นะครับ ปลูกสองฝั่งพี่น้อง มะเขือโอ้บักเขือหมองมะเขือที่ผมลงให้เบิ่งก่อนครับโอ้งามรถนี่แห้งหลายพี่น้องเอ้ยบัด แต่หมากง่ายๆครับนะครับ พี่น้องฟังนี่นะครับ ปลูกสองฝั่งพี่น้อง งามคักครับ เขียวผมกระดกพี่น้องเอ้ย งามนี่พี่น้อง เขียวหลึกๆนะครับ อ่ะ ไงเร็วๆละหิมะลงพอดีพี่น้อง หิมะลงพอดีนะครับ พอดีตัดพี่น้อง เขางามพี่น้องโอ้อยู่ติดกันทางนะครับติดถนนใหญ่พี่น้องเห็นงาน สัก รู้ตัวพี่น้องเราสิบ่ทันคุณอนุนะครับ เดี๋ยวเขาจะได้ซักนี่แล้วใส่ปุ๋ยแล้วก็จะได้ไปตัด ส่วนไปตัดลงจะตัดตะพักพี่น้องไปขุดหอมป้อมนะครับขุดหอมป้อมพี่น้อง อีแม่ก็สิมาซอยมื้อนี้สมุนิมพี่น้องเก้เพิ่นสิมามัดนะครับมาผมสิกลสองคนนะครับ ดกคักพี่น้อง กินบ่ทันก็เอาไปแจก คนเกาหลีพี่น้องเอาไปสู่เขาเจ้ากินครับเอาไปเขาเจ้ากินเขาเจ้าก็ดีดีห่อให้แนวให้อยู่ให้กินพี่น้อง ยามเขาเจ้ามีเขาเจ้าก็มาให้นะครับเพราะว่าคนประเทศเกาหลีบ่แบ่งกันกินนี่พี่น้องมีแต่ผมนี่แหละมาอยู่นี่ผมแบ่งกินหมดทุกคนจนเขาเจ้ารู้จักหมด <laughs> จนเขาเจ้ารู้จักจนเขาเจ้าฮักหมดพี่น้องอยู่นี่ เห็นนี่โอ้ฮ้องใส่ผู้ใดก็ได้ซ้ำบ้านเจ้าของพี่น้อง เอาอยู่บ้านเพิ่นก็เฮ็ดดีนำเขาเจ้าไปเนาะพี่น้อง มาซอยพี่น้องมันขุดหอมป้อมนะครับ แล้วคนนี้ข้างหลังมา พี่จ้างมาช่วยนะครับ งานมื้อนี้จ้างมา4คนพี่น้อง หอมป้อมพี่น้อง ขุดแล้วเป็นจังซี่ครับขุดเอา ลากน้ำนะครับ พี่น้อง จะมาแล้ว70กว่าอยู่ครับเหินบ้านเขานี่ ยังร้านแล้ว มาครับพี่ เย้ครับ พี่น้อง แต่เราย่างก็ยังสิครบร้านแล้วยังมาเฮ็ดงานซื้ออยู่นะครับ บ้านเขานี่ ยังไล่ไก่ไล่หยังล่ะ นี่จ้างคนงานมา3คนพี่น้องเอาตัวมาซอยนะครับ ตลาดเปิดพี่น้อง จ้างเอาตัวมาซอยนะครับ มา ปอบพี่น้อง เย้ แกกับเป่าลมพี่น้องนะ นั่งกับเกียผู้หญิงนะครับ เฒ่าแก่ผู้หญิงพี่น้องคนส่งกาแฟอยู่หั่น นะครับ แก่ภาษา พี่น้อง เฮ็ดอย่างดีเลยเป่าหากหอมป้อม ขาว ตลาดนี้นะครับ จ้างจะมาซอยพี่น้อง จ้างจะมาซอย3คนนี่เขาก็มูพี่น้อง เยอะซอยอยู่ 78แล้วพี่น้องคนยังมาเฮ็ดงานอยู่ นะครับ เอาขุดมื้อนี้นะพี่น้อง มีอยู่8เฮาพี่น้องทั้งปีกับแม่นนะครับมื้อนี้เสียว มันแล้วจาก2เฮาพี่น้อง ครับ พี่น้องทีมงานน้องทีมงานปลูกผัก <laughs> น้องคนผักพี่น้อง ลังเราจนโกงแล้วจะมาแล้วก็ยังมาอยู่นะครับ จะกล้องแล้ว จักกล้องแล้วจักกล้องแล้ว
왜?
<laughs> นี่นะครับ
왜?
มื้อนี้200กล่องพี่น้อง
아노 왜?
ได้10 20 30 30กว่ากล่องนะครับเอาตัวมาพี่น้อง เอา คนซอย อันโน
왜?
<laughs> เอ้ย อันนั้นซื้ออยู่ <laughs> พนักงานพี่น้อง
일하려고?
เอ๊ะเนาะ นะครับคนจะเสาพี่น้อง
아이고.
อัน กล่องละ4 โลพี่น้อง4 โลครึ่งนะครับ กล่องหนึ่งก็สิตก
아이고 모자를
เงินเกา เงินบ้านเฮาเท่าใดผมบ่รู้จักแต่ว่าเป็นเงินเกาหลี20,000 วอนพี่น้องกล่องหนึ่งนะครับ
왜
บ้านเฮาก็สิ
주는 거야?
เท่าใดวะ
할머니 드리니까.
400 400เกือบ500กว่าบาทพี่น้อง เด็กงอๆสิครับ ที่ขุดนะครับ พี่น้อง นะครับ ขุดหอมป้อมนะครับวันนี้พี่น้องก็จะขุดประมาณนี้พี่น้อง คนตึก นะครับ ใกล้สุดแล้วพี่น้องเฮาหนึ่งนะครับ มีอยู่ ข้างนี้ไปนี่มี3เฮาพี่น้อง นะครับแล้วก็ไปข้างนี้4เฮาพี่น้อง วันนี้คนงาน มาซอยนะครับ จ้างคนงานนะพี่น้องเฮ็ด2คนบ่ไหวนะครับ ตุมากำลังพักผ่อนอยู่พี่น้อง นะครับ
คนเกาหลีพักผ่อนคนไทยทำงาน
นอน คนไทยเฮ็ดงานพี่น้องเกาหลี ตุมานอนพี่น้อง ผู้หนึ่งเงินเพิ่น70กว่าปีเด้พี่น้องมาเฮ็ดซอยนะครับ จ้างเพิ่นคือกันพี่น้องคนเกาหลีนี่เฮ็ดงาน จนตายปลาพุ่นนี่พี่น้อง เฮ็ดงานคนเกาหลีนี่ตายปลาเลย บ้านเฮานี่70กว่านี่บ่เฮ็ดแล้วงานนะครับตัวเกาหลีนี่ มาเฮ็ดนะพี่น้อง เขาเจ้าเฮ็ดจนฮอดมือตายก็ยัง พี่น้องนะครับ เอาขุด นี่ครับคุณอนุสราคนเอาฮอดหักได้พี่น้อง เฮ็ดดีขนาดนะครับมีคนได้แล้วเขาก็เป็น หน้าที่คนนะครับจะมีผู้มัด3คนนะครับแยกกันมื้อนี้พี่น้องมัด3คน3นะครับ ครับประมาณนี้แหละพี่น้องจึกจึก
โอ้ตายกิน
ดินแกน จากพุดยางนั้นจักหน่อย นะครับ ประมาณนี้นะพี่น้อง เอา นุ่งกระไร พี่น้องเอาสำหรับเห็นพี่นี่กะ ขอบคุณขอบคุณ FC สุภูทุกคนเด้อครับพี่น้องมื้อนี้เสียว200กล่องนะครับเอาจะเป็นยังไงมื้อนี้สิฮอดบ่ฮอดนะครับ นะครับมื้อนี้ มานอนเด้อคุณ อีเมียก็มาซอยมื้อนี้พี่น้อง เอาแก่ผู้หญิงนะครับเอาแก่ผู้ชายก็มาซอยเอาแก่ผู้ชายสิเป็น ผู้ใส่กล่องพี่น้อง เอาแก่ผู้หญิงเป็นผู้มัดนะครับนะ จังไดก็ ขอบคุณขอบคุณพี่สุขคนเด้อครับ เป็นพี่นี่ก็ครับสวัสดีครับเดี๋ยว see you.